ตำนานเล่าขานก่อนประวัติการ โลกไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งเดียว แต่ถูกแบ่งแยกเป็นสองฝั่ง แสงสว่างและความมืด ทั้งสองฝั่งไม่ยุ่งเกี่ยวและไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน เพราะต่างฝ่ายต่างรู้ถึงพลังอำนาจเหนือสิ่งอื่นใดของทั้งคู่ ไม่มีเหตุที่ต้องสร้างสงครามที่ไม่จบสิ้น เพราะถ้าวันนั้นมาถึง นั่นก็คงเป็นสัญญาณบอกถึงจุดจบของทุกสรรพสิ่ง แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด ทั้งสองโลกเคลื่อนตัวเข้ามาบรรจบกัน ต่างฝ่ายต่างรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น จึงเตรียมพร้อมรับมือเต็มกำลัง ทำให้เกิดสงครามระหว่างทั้งสองฝ่าย การต่อสู้ดำเนินมาอย่างยาวนาน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีที่สิ้นสุด นักรบของทั้งสองฝ่ายจึงเริ่มตระหนักถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ พวกเขาจึงพยายามหาทางหยุดยั้ง แล้วแอบไปทำสัญญากันแบบลับๆ ด้วยพลังอำนาจที่มหาศาลของทั้งสองฝั่ง จึงทำให้เกิดเป็นนักรบที่มีพลังอันยิ่งใหญ่ ที่จะมาสยบศึกในครั้งนี้ นั่นก็คือ Black Angel อยู่ให้เป็นตำนานเล่าขานประวัติศาสตร์ของตัวเองได้แล้วที่ Free Fire